โอ้เขาให้สองหมื่นพัน <laughs> ไล่หนีเลยใหญ่แล้วไล่หนี <laughs> อย่ามาอีกแล้วแล้ว <laughs> สองหมื่นพัน อืม อืม ประมาณปีครับเออ ราคางาม สองหมื่นพัน อืม เมืองไทย อ่าร้อยสามเจ็ดสามแปดได้บ่ได้อยู่เด้อครับ อยากอยากได้เท่าไหร่ก็ อยากได้เท่าไหร่ก็ อยากได้เท่าไหร่ถามเลย
เจ็ดพันไฟยังกันขายอยู่มือ
ฝากกันหลายอยู่ สองเจ็ด
เก้าเจ็ด ไม่ได้ได้
อ๋อพี่น้องฝากกันหลายอยู่
สามร้อยไปไป
อ๋อเบิ่งเบียดตัวราคาครับเนี่ยเบิ่งตัวผู้หรือตัว เมีย อืมบรรยากาศซื้อขายครับ ถ้าเบิ่งบรรยากาศซื้อขาย
บวกบวกบวกสองร้อย ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อืมงานผูบ่ ได้เท่าไหร่ครับฉีดแล้ว อืม อืม แล้วจะคือเป็นต้องซื้อให้ครับได้เท่าไหร่ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบ ว่าวันโอ้แก่อยู่เลยสองปีอยู่เลยครับ อืม เนื้อได้หมื่นบ่ โอ้ตัวนี้เขาให้หมื่นห้าพันห้าครับ นี่นี่นี่ เนี่ย หมื่นห้าพันห้าประมาณร้อยสามห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ
หมื่นสองพันหนึ่งร้อย
หมื่นสอง ได้หมื่นสองเดี๋ยวขึ้นไปน้องซื้อให้ มาเบิ่งตัวนี้ได้หมื่นห้าพันห้า เวียดเวียดให้เวียดให้ เอาแดดนี่นะพี่น้องเอานิดหน่อย เพราะงั้นเราก็ยืนบัง เดี๋ยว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 ครับพี่ อืม ได้หมื่นห้าพันห้า สูงร้อยสามห้าครับหนาอยู่ อ่ะ ให้จะพาเบิ่งตัวใหม่ต่อ โอ้พี่น้องไอ้ตัวหนึ่งสาวน้อยเขาให้แปดพันบ่ฮอดร้อยสามสิบดีครับงานร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้งวดนี้เป็นงัวไทยกลางครับงัวสาวพร้อมสมนะครับแปดพันบาท
ใจลอยนึงไปเสียไป
อืมอืมอ่ะจบแล้วเครื่องครบอืมอ่าประมาณร้อยสามสิบแถวเลยอืมหนาหนาประมาณหนึ่งปีเครื่องครบให้ซื้อจะพันหมื่นเอ็ดอ๋อครับขอบคุณหลายๆหมื่นเอ็ดหนาดีดูลูกกระทบหมื่นพันโอ้รายเลี้ยงก็มาซื้อหมื่นหมื่นน้อยๆพี่น้องบ่สิเป็นผู้เป็นแม่รายเลี้ยงซื้อหมื่นพันอืมเบิ่งขาแข้งเบิ่งโครงเบิ่งรายละเอียดอืมไปเบิ่งรายเลี้ยงเบิ่งซื้อแม่ลูกอืมแม่ลูกลูกแม่ลูกประมาณสี่ห้าเดือนโอ้ไต่สองเนี่ยอยู่แต่บ่หลายประมาณร้อยสองร้อยแล้วเราอืมอืมว่าลูกประมาณสองสามเดือนต้องเบิ่งเขามันแหละครับจะสิเบิ่งแขวมันนะแขวเต็มเลยอืมแม่มันร้อยสามห้านะครับลูกมันประมาณเมตรสิบห้าเนี่ยล่ะอยากได้ประมาณไต่บ่หลายสองหมื่นเอาพี่น้องทายเบิ่งรอยเรียบเงินเพิ่นให้ราคาหั่นอืมเพิ่นว่าให้ราคาเลยไผเบิ่งตัวใหม่ต่อเอาพี่น้องสรุปให้ตลาดส้มป่อยน้อยครับอ่าเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเอ้องัวอ้วนนี่ขาดพี่น้องเออเวียดเหมาไปหลายกัมพูชากับเขาเอาหลายกันพี่น้องเวียดมาหลายเจ้าเลยครับมาหลายเจ้าพ่วงหนึ่งจังซี่ก็สองเจ้าสามเจ้านี่ครับมาหลายเจ้านี่งัวเนื้อขายดีพี่น้องคึกคักบ่เคยเห็นจังซี่มา ตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยยังยังบ่ทันเคยเห็นอยู่นี่พี่น้อง อืม ประมาณบ่เกินโมงหนึ่ง งัว เริ่มห่างแหละ งัวเอาขึ้นรถแล้วก็ห่างแหละครับอ่างัวบ่แน่น ปกติวันศุกร์นี่งัวแน่นพี่น้อง เพราะว่าเป็นมื้อหลักของส้มป่อยน้อย ก็บรรยากาศคึกคักดีตอนนี้รู้สึกว่านายฮ้อยนี่วิ่งแหละ ว้าวุ่นแหละ หางัวเนื้ออย่างเดียวกับผู้พี่น้อง สองร้อยนี่ล่ะ งัวเนื้อนี่ทุกร้อยร้อยนี่ก็หมายความว่าทุกราคาเด้อพี่น้องเด้ออ่าใครอยู่ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ ทุกราคาขอให้อ้วนพี่น้องทุกสายพันธุ์ด้วย อ่าแบงกัสแองกัส ชะลูเล่ อ่าไทยบ้านไทยกลางไทยใหญ่ ซื้อหมดครับเวียด ขอให้หนังหนาๆอ้วนๆครับ อ้วนๆไว้ แล้วก็ผู้ในห้อยภาคกลางเพชรบุรีก็ยังซื้ออยู่พี่น้อง ส่วนงัวงามบ่ทันมาเลยพี่น้องนี่นี่สองโคมนี่บ่ทันมา สองโคมนี่ก็มีแต่ในห้อยแล้วเพิ่นซื้อไว้ครับเพิ่นมีทุน หรือว่าเพิ่นพอมีหม้องขายแหน่เพิ่นก็เลยซื้อไว้ราคามันบ่สูงแรงครับ ร้อยเลี้ยงบ่ทันเข้าพี่น้องเข้าก็ซื้อแค่ผู้หมื่นน้อยๆสาวหมื่นน้อยๆ ก็ คือเฮ็ดคลิปไปแล้วพี่น้องเหลืออีกหลายปีอยู่ ส่วนตัวว่าประมาณสามพุ่นแหละครับแต่งัวเนื้อนี่ รู้สึกว่าสิดีขึ้นเรื่อยๆพี่น้องงัวเนื้อ เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ ดีใจนำพ่อค้าอยู่ เพิ่น พอมีการซื้อขายนะครับเพิ่นก็พอได้ แล่นหางัวคึกคักดี หาพี่น้องประมาณนี้ มาพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งมื้ออื่นตลาดแยกการช่างครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ